ก็ซึ่งเนล่าเป็นมีภาวะหยุดหายใจตอนกลางคืนแล้วเราเคยตื่นมาเห็นแบบลูกนอนอยู่แล้วแบบนิ่งไปแล้วก็ ดิ้นแบบ เหมือนคนแบบอึดอัดอะ
อืม
แล้วเราก็แบบลูกเรารู้ว่าลูกไม่หายใจเราก็ตบหน้าอกเขาบอกเนล่าหายใจหายใจแล้วเขาก็
อ๋อ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยโคตรไม่พี่มันลอยมากเลยเว้ย
มาเออมันอันตราย
เมื่อผมนึกว่าโรคแบบนี้มันจะเป็นกับผู้ใหญ่
เด็กก็เป็นได้ครับ
ผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ที่กล
ผู้ใหญ่เป็น
ดังๆก็มี
ใช่
เออ
แล้วยิ่งเวลานอนนะครับทางเดินหายใจมันจะยิ่งตีบลงไปอีก หมอก็บอกว่าพอดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็บอกว่าผ่าเถอะครับ
อ่า อืม
คือถ้ามีอีก option หนึ่งก็คือต้องกินยาแล้วก็รมยาทุกวันตั้งแต่มีลูกนอนไม่หลับเต็มตาสักคืน
เออ
ใช่มันหลับไม่
อืม
หลับไม่สนิท
สนิท ทำโทษลูกยังไงดุไหม
คุยครับจะพยายามไม่ตวาดไม่ดุไม่แล้วไม่เคยตีแต่จะใช้วิธีการว่าถามเขาว่าทำไมทำไมถึงทำอย่างนี้
อ่า
หาเหตุผลเขาก่อน
อืม
เราก็ถามเขาว่าคิดว่าทำแบบนี้ถูกไหม
อ่า
ซึ่งพอเขาโดนเรียกมาคุยอ่ะเขาก็จะรู้ตัวแล้วเขาทำอะไรผิดคือผมจะมีกฎ
ครับ
กฎเหล็กอยู่สามข้อเลยที่พูดกับลูก คือห้ามทำร้ายคนอื่น
อืม
ห้ามทำร้ายตัวเองและห้ามทำลายข้าวของ
อ่า
สามอย่างเนี้ย
อืม
นอกนั้นคุณจะทำอะไรคุณทำเลย
ไม่งั้นมันก้าวร้าวมัน
ครับใช่
aggressive
แล้วอันนี้มันก็คือเป็นการ set boundary เขาว่าอะไรที่ทำได้และไม่ได้เขาต้องรู้ตั้งแต่เด็ก
อ
เออืผมว่าอันนี้สำคัญก็
ม
แล้วอย่างลูกคุณเนี่ยทำให้คุณเสียน้ำตาเรื่องอะไร
เกือบเสียน้ำตาคือมันเป็นเรื่องเครียดมากกว่าผมว่าเขาไปผ่าต่อมอะดีนอยด์กับทอนซิลผ่าแล้วครับ
อืม อืม
เขากลใช่ไหมหรือไงคุณ
เพราะนอนกรนแล้วมีภาวะหยุดหายใจพี่ คือผมมาตื่นมา
มันเป็นโรคป่ะหรือว่ามัน
คืออย่างนี้ เด็กสมัยเนี้ยเกิดมาพร้อมกับฝุ่น
มันเป็นภูมิแพ้
เหรอ
พี เอ็ม สองจุดห้า
โอ้อันนี้หนัก
แล้วก็ต่อมพวกนี้มันคือต่อมแรกที่มันหลักดักจับฝุ่นเชื้อ
อืม
อ่า
โรคต่างๆเพราะฝุ่นมันเยอะเชื้อโรคมันเยอะ
อ่า
ไอ้ไอ้ต่อมพวกนี้ทำงานหนักมันก็บวม
ครับ
แล้วมันไปขวางแอร์
หายใจการหายใจ
ทางเดินหายใจทำให้เขาเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โหก็
คือโดนบล็อกไป
สมมติสมมติสมมติถ้าปกติอย่างนี้นะอากาศผ่านแต่
อ่า
ใช่
พอต่ออะดีนอยด์โตปุ๊บอย่างนี้มันตีบพอตีบปุ๊บ
ตีบ ตีบ
อ๋อ
การหายใจออกซิเจนเด็กมันก็ไม่เข้าถ้า
ฮะ
อืม
เคสอันตรายคือหยุดหายใจ
หยุดหายใจก็ซึ่งเนล่าเป็นมีภาวะหยุดหายใจตอนกลางคืนแล้วเราเคยตื่นมาเห็นแบบลูกนอนอยู่แล้วแบบนิ่งไปแล้วก็
อืม
ดิ้นแบบ เหมือนคนแบบอึดอัดอะ
อืม
แล้วเราก็แบบลูกเรารู้ว่าลูกไม่หายใจเราก็ตบหน้าอกเขาบอกเนล่าหายใจหายใจแล้วเขาก็
อ๋อ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยโคตรไม่พี่มันลอยมากเลยเว้ย
มาเออมันอันตราย
เมื่อผมนึกว่าโรคแบบนี้มันจะเป็นกับผู้ใหญ่
เด็กก็เป็นได้ครับ
ผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ที่กล
ผู้ใหญ่เป็น
ดังๆก็มี
ใช่
เออ
แล้วยิ่งเวลานอนนะครับทางเดินหายใจมันจะยิ่งตีบลงไปอีก หมอก็บอกว่าพอดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็บอกว่าผ่าเถอะครับ
อ่า อืม
คือถ้ามีอีก option หนึ่งก็คือต้องกินยาแล้วก็รมยาทุกวันตั้งแต่มีลูกนอนไม่หลับเต็มตาสักคืน
เออ
ใช่มันหลับไม่
อืม
หลับไม่สนิท
สนิท
มันเป็นห่วงนั่นแหละ
เป็นห่วง
ใช่
อืม
กลัวมันหายใจอยู่ไหมวะมันอะไรเพราะเด็กมันมันไม่พองมันอย่างนี้
เออ
ใช่
อืมมันไม่มันมันพูดอะไรกับเราไม่ได้
ก็เลยก็เลยตัดสินใจผ่า ใช่แล้วพอผ่าแล้วคือหายนอนหลับ
หายเลยเหรอ
หลังจากนั้นผมก็เลยโอเค happy เลยเพราะว่า
ไปพา
หาย
ครับ
ครับ
และตอนนี้วางอนาคตกับลูกคนนี้ยังไงฮะ
จริงๆผมเป็นคนแบบชิลๆมากเลยนะ
จะเรียนเมืองไทยเรียนเมืองนอกมีคิดไหม
อยากให้เรียนทั้งสองที่แต่ก็คิดว่าในช่วงชีวิตเนี้ยอาจจะต้องไปอเมริกาไปไป
อืม
อ่า
ให้เขาได้เรียนที่นู่นซะหน่อย
อืม
แม่เขาคงต้องอยู่เป็นหลักส่วนเราก็อาจจะแบบ
ทำงานอยู่นี่
ทำงานอยู่นี่หรือบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม